สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับช่องเพชรเอก Channel ครับ วันนี้ได้ไปตลาดนะครับวันนี้ซื้อเนื้อมาทำสเต็กนะครับ ไปรอติดตามกันเลยครับดู นะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวตลาดนะครับมาซื้อ เมื่อกี้ได้งัวไปเนื้องัวเนื้อสวยๆนะครับ เอา เอามาย่างทำ สเต็กนะครับ พาไปเที่ยวชมตลาดครับ นี่ นี่ได้ของสดๆ นะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหมักเนื้อกันเลยนะครับ ส่วนผสมของการหมักเนื้อมี นี่ นะฮะ กระเทียมพริกไทยก็รากผักชีนะครับ แล้วก็แค่เกลือก็พอนะครับเพราะว่าเนื้อเราซื้อมาสดๆจากตลาดนะครับนี่ เป็นเนื้อ ส่วนสะโพกนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มวันนี้เราทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับน้ำจิ้มแจ่วขม นั่นแหละต่างขมต่างเปรี้ยวต่างอะไรใช้ลงไปเม็ดครับนี่ มีต้นหอมผักชีครับ มี หอมแดงครับ แล้วก็ข้าวคั่วข้าวคั่วนี่ เพิ่งขัวไม่ไหม้นี่ นะครับแล้วก็มีพริกแห้ง น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ มาเริ่มส่วนผสมกันเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มหมักเนื้อกันก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเรา รากผักชีนะครับลงไปเลยลงไปแม่จัดพี่น้อง ให้ความกรุบไปเลย นะครับเลย ครับ ตามลงไป กระเทียมใส่ลงไป อืมลืมจัดเลยว่าใช้พริกไทยก่อนไม่ปลือ โขลกโขลกพอหยาบๆนะครับ นี่ พริกไทยใส่ลงไป นี่ เกลือ อย่าเทลงไปเม็ดเค็มนะครับ ใส่สักนิดนี่เนื้อเราดีนะครับหมักเฉพาะแค่เกลือก็อร่อยแล้วนะครับ นี่ ไม่ใช่โคขุนนะครับ เรียกว่าให้พริกไทยมัน แตกละเอียดนะครับ นี่ หรือใครชอบแบบนัวๆก็ใส่ผงปรุงรสลงไปได้นะครับ โอเค ครับขั้นตอนต่อไปเราก็เอาจากโครกครับกวาดไปเลยครับเอาแบบเรียวๆบ้านๆครับแบบบ้านๆเรากินมันปลือกับปนันและพี่น้องเออเอา ใต้มืดไหม ใต้ลงไป ใต้หนวดตะกี้พอ เนื้อช่วยทักไม่ไกลช่วยแต่ว่า โอเคเดี๋ยวไปขั้นตอนการย่างกันครับ เอาเนื้อลงไป นี่ โอเค นะครับระหว่างที่เรารอเนื้อสุกนะครับรอเนื้อให้พอสุกพอประมาณนะครับเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับ นะครับอันดับแรกก็ ใส่นี่ครับ นี่ หอมซอยนะครับ ลงไปเลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องใส่นี่ก่อนน้ำปลานะครับ ปลาใส่ลงไป บีบลงไปเลยนะครับ บีบลงไป โอเค แล้วก็ พริกผงนะครับ พริกขั่วแล้วก็ตำละเอียดนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ ใส่มากได้นะครับใส่สักสองช้อนก็พอละ สองช้อนครึ่ง นะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ ใส่สักนิด ใส่ไปเลย แล้วก็ ดีงัวนะครับ นี่เป็นดีขวดนะครับ ใส่ลงไป ชอบผมมากก็ใส่มากนะครับ แล้วก็นี่ ข้าวคั่วนะครับ ใส่ลงไป ครับ แล้วก็ ครับคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ต้นหอมผักชี ใส่ลงไปเลยครับ โอเคครับ โอเคครับเนื้อเราก็ได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอที่โต๊ะเลยนะครับโอเคครับ โอเคครับ หลังจากเนื้อเราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมเรียบร้อยแล้วครับนี่มาอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เนื้อฉ่ำๆนะครับ หอมนะครับ หอมมีดอกเออ ได้แรง กับน้ำจิ้มครับ นี่น้ำจิ้มแจ่วนะครับใส่ดีงัวนะครับน้ำจิ้มแจ่วขมนะครับ นี่น้ำลายแตกเลย นี่ หั่นดูนะครับ อืม นะครับนี่ จุลินทรีย์ นี่ เอาคำใหญ่ๆเลยครับนี่ อืม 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 ขมกำลังดีครับ วันนี้มีมะระขี้นกครับ มะเขือม่วง แตงกวาครับ ผักเกษตรครับ นี่ เรือผักกระเฉดบ้านเราอ่ะ มะเขือครับ ร้อยเดียว ร้อยหนึ่ง ร้อยหญิงเดียว นี่ ออกขมๆหน่อยๆ เค็มนิดๆแล้วก็นัว ร้อยเดียว อืม อืม อร่อย อืม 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 แบบมีเนียมด้วยนิ่มไปหน่อย นุ่ม อืม อืมตู้กับปะจ้าหัวอะไรพี่น้องเออ อืมเฮ้ว่าร้อยเต๋อมาตา รู้ย อืม เติมความขมเข้าไป ร้อย เดี๋ยวตากล้องชิมแล้ว มาตากล้องมา ข้าม มาเดียวมา มาเร็วเร็ว อืม ให้น้องทีมงานนะครับ มามา อืม มาเดี๋ยวมา จุ่มเข้าไปเลยอืมเอาหน้าข้าวกล้องมา อืมเอาปากมาถึงอืม อัพนี่ ก็มาเลยนี่ อือ อืมเอาเนาะพัก เอาพักอะไรก็ได้หยิบไปเลย
นี่
อืม
นี่กินดีปลานั้น
ใส่ได้นะโอ้ยยอ ให้น้องทีมงานเลยครับ
เดี๋ยวถือถือถือ
มาครับกินด้วยกันกินด้วยกันครับเตียงเตียงได้แรงครับพี่น้องเอออืม กินได้แรงกินเยอะพี่น้องหรือเดียวอืมคว้านไปทีหนึ่งแหละ นะครับ เอาคำเติบเติบจัดคำเติบเติบที่มา เออปะเหนียว แค่นี้พอวะนะเราอยากกินเรากินคำเยอะๆเรากินคำเล็กๆจุ่มจุ่มก็ มันหวานจากเลือดด้วยครับ เราย่างให้พ่อพ่อประมาณ มันจะหวานครับ ชมพูชมพูเลย จุ่มลงไป ช่องเพชรเอก Channel เนี่ย ทำอาหารเนี่ยจะเป็นในช่วงวันเสาร์แล้วก็ วันอังคารนะครับ ที่จะอัพคลิปลงให้นะครับ แต่ส่วนเรื่องของ cover เพลงเนี่ยเดี๋ยวจะลงทุกวันนะครับ ก็ ฝากติดตามแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ โอ้ หนึ่งกิโลกินไม่หมดนะครับ ไม่หมด ลองไปหาทำมันดูนะครับ ลองไปทำมันดู นะครับ ไหนก็ วันนี้ก็อิ่มโอ้อิ่มจุกเลยนะครับเที่ยงเที่ยงนี่ มาเมื่อกี้แบบหิวหิวเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืม ฝากติดตามมาด้วยนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์นะครับ ฝากติดตามทุกท่านด้วยนะครับ เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้กับช่องเพชรเอกด้วยนะครับ จะได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ยังไงก็อยากจะ ให้ทำ อาหารแนวไหนแบบไหนยังไงอะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงมาข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามรับชมนะครับ ก็คงต้อง ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย กองถ่ายย้ายกองครับย้ายกองมาเร็วได้กองเร็ว มายก